หากพูดถึงชนเผ่าที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่หนาวเย็น ชนเผ่าแรกๆ ที่ใครหลายคนนึกถึง ก็คงไม่พ้นชนเผ่าเอสกิโมอย่างแน่นอน เพราะน่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันดีกับชนเผ่าที่สร้างโดมน้ำแข็งเป็นที่อยู่อาศัย แต่ว่าพวกเขานั้นเป็นใครมาจากไหน และพวกเขามีวิถีชีวิตที่สามารถอยู่ในสถานที่อันหนาวเหน็บได้ยังไง สวัสดีครับ พบกับพวกเรากระซวกสตอรี่ วันนี้เราจะมาเล่าสตอรี่เรื่อง วิถีชีวิตกับน้ำแข็งของชาวเอสกิโม ก่อนที่จะเข้าไปฟังผมก็ขอสักคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเรากระซวกสตอรี่ ถ้าเพื่อนๆ กดแล้วก็เข้าไปฟังสตอรี่นี้กันได้เลยครับ ชาวเอสกิโมมีต้นกำเนิดเดียวกับชาวมองโกที่แพร่กระจายมาเรื่อยๆ โดยนักโบราณคดีสันนิษฐานว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเกิดบริเวณช่องแคบแบริง และอพยพจากทวีปเอเชีย เข้าไปอยู่บริเวณตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือและกรีนแลนด์ ปัจจุบันชนเผ่านี้อาศัยอยู่รอบๆ ขั้วโลกเหนือ มีทั้งแถบไซบีเรียตะวันออก รัสเซีย ข้ามมาที่รัฐ阿拉สกา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกา แคนาดา และกรีนแลนด์ มีจำนวนประชากรเชื้อสายเอสกิโมดั้งเดิมอาศัยอยู่มากสุดถึง 70% ซึ่งชาวเอสกิโมเป็นชนเผ่าเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 8,000 ปีแล้ว มีความจริงอยู่ว่าชาวเอสกิโมเป็นคำเรียกติดปากจนยากที่จะแกะออก แต่รู้หรือไม่ว่านี่เป็นคำต้องห้ามที่แสนสะเทือนใจ เพราะพวกเขาไม่ชอบให้ใครมาเรียกตัวเองว่าเอสกิโม เพราะเอสกิโมมีความหมายว่าคนกินเนื้อดิบ ซึ่งนั่นถูกเรียกตามวิถีชีวิตสมัยก่อน ที่มีการกินเนื้อดิบกันเป็นปกติ พวกเขาอยากให้คนอื่นเรียกเขาว่าอินูอิตหรือฮินูอิตมากกว่า และถือว่าเป็นชื่ออย่างเป็นทางการด้วย โดยธรรมชาติแล้ว ในฤดูหนาว ชาวอินูอิตมักรวมตัวกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ ส่วนในฤดูร้อนก็จะแยกกันอยู่เป็นครอบครัว แต่จะไม่อาศัยอยู่บริเวณหมู่บ้าน หรือที่พักอาศัยที่ต้องอยู่นานๆ เน้นอาศัยอยู่ในที่พักชั่วคราว ซึ่งสามารถล่าสัตว์ได้มากกว่า ตามความเชื่อที่ว่า การล่าสัตว์คือชีวิตที่แท้จริง เพราะการล่าสัตว์เป็นการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันระหว่างคนในชนเผ่า ทั้งการร่วมล่า ลงมือชำแหละ แบ่งปันเนื้อหนังให้กลุ่มคนล่าไปเก็บไว้ทำอาหาร นอกจากการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันระหว่างคนในชนเผ่า ก็มีในเรื่องของสภาพอากาศและถิ่นที่อยู่อาศัย เนื่องจากบริเวณที่ชาวเอสกิโมอาศัยอยู่ ใกล้ขั้วโลกเหนือ อากาศหนาวเย็น มีพืชน้อย การดำรงชีวิตอยู่ จึงต้องอาศัยการล่าสัตว์มากกว่าเก็บของจากพืช สัตว์บกที่พวกเขาล่า เช่นนก กวาง หมี และสัตว์น้ำส่วนใหญ่ พวกเขาจะตกปลาหรือการล่าปลาวาฬ เมื่อล่าได้ก็จะทำเป็นปลาตากแห้งบ้าง เนื้อตากแห้งบ้าง ส่วนหนังสัตว์ก็นำมาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มได้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะดูโหดร้ายไปสักหน่อย แต่ในการล่าหนึ่งครั้ง พวกเขาก็ได้ใช้ทรัพยากรทุกอย่างด้วยความคุ้มค่า ซึ่งในหนึ่งปีจะมีการออกล่าสัตว์ใหญ่เพียง2ครั้งเท่านั้น นอกจากเอกลักษณ์ในการใช้ชีวิตของชาวอินูอิตแล้ว การสร้างที่อยู่อาศัยของพวกเขาก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจดจำได้ดีเช่นกัน คือบ้านที่สร้างจากน้ำแข็งที่ถูกตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม แล้วนำไปวางซ้อนๆกันเป็นชั้น เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีลักษณะคล้ายโดม สิ่งนี้จะถูกเรียกว่าอิกลู โดยเจาะทางเข้าเอาไว้ที่ระดับต่ำเพื่อป้องกันลมหนาวจากภายนอกพัดเข้ามา ส่วนภายในจะมีหนังสัตว์ขึงไว้ที่ผนังเพื่อกักเก็บความร้อนที่เกิดจากการจุดตะเกียงหรือความร้อนจากร่างกายมนุษย์ไม่ให้ออกไป โดยการสร้างอิกลูนั้นได้ผ่านการลองผิดลองถูกมานับครั้งไม่ถ้วน จนมีโครงสร้างที่น่าสนใจมาก อย่างแรกก้อนสี่เหลี่ยมที่เขาเอามาสร้างนั้น แท้จริงแล้วคือหิมะที่ถูกอัดเป็นก้อน เพราะหิมะนั้นจะถูกอัดกักเก็บอากาศเอาไว้ และอากาศก็เป็นตัวนำความร้อนได้ไม่ดีนัก ดังนั้นความร้อนจะถูกกักเก็บไว้ข้างในไม่ให้ไหลออกไปสู่ภายนอก อย่างที่ 2 ลักษณะส่วนโค้งครึ่งวงกลมของตัวบ้าน พวกเขาได้นำหลักการพาราโบลามาใช้ เพื่อป้องกันการพังทลาย ซึ่งหลักการสร้างนี้ทำให้อุณหภูมิด้านในอิกลูมีอุณหภูมิที่สูงกว่าภายนอก จากภายนอกที่อุณหภูมิต่ำถึง-45 องศาเซลเซียส แต่ภายในตัวอิกลูนั้นเหลือเพียง-7 จนถึง 16 องศาเซลเซียสเท่านั้น นอกจากนี้ขนาดของอิกลูจะถูกปรับเปลี่ยนให้แตกต่างกันออกไปตามการใช้งาน เช่นถ้าต้องการใช้เพื่อพักอาศัยชั่วคราวสำหรับวันออกล่าสัตว์ก็จะสร้างอิกลูขนาดเล็กที่มีโครงสร้างง่ายๆไม่ซับซ้อนมากนัก แต่ถ้าต้องการสร้างสำหรับพักอาศัยในระยะยาว ก็อาจจะสร้างให้มีขนาดใหญ่ขึ้น และแบ่งสัดส่วนภายในให้ชัดเจนมากขึ้น นอกจากความฉลาดในการสร้างที่อยู่อาศัยแล้วนั้น ชาวอินูอิตถือเป็นชนเผ่าแรกที่คิดค้นเรือคายักขึ้นมา โดยสมัยก่อน โครงสร้างภายในของเรือคายักทำมาจากไม้ ส่วนภายนอกหุ้มด้วยหนังสัตว์ที่นำมาเย็บติดกันและปิดผนึกด้วยไขมันวาฬเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำเรือคายักของพวกเขานั้นมีไว้เพื่อการล่าสัตว์และยังสามารถใช้เคลื่อนย้ายคนเมื่อจำเป็นต้องอพยพถิ่นฐานได้อีกด้วยซึ่งต่อมาแนวคิดของเรือคายักถูกนำไปพัฒนาต่อและใช้กันในหลายประเทศทั่วโลกจนในปัจจุบันนี้ชาวอินูอิตได้ปรับตัวให้เข้ากับโลกที่ทันสมัยมากขึ้นมีการก่อสร้างบ้านที่เป็นหลักเป็นแหล่งขับรถ snowmobile เล่นไปทั่วเมืองตกปลาในหลุมน้ำแข็งซึ่งยังคงเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและไม่ซับซ้อนแต่พวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่ที่เมื่อสภาวะโลกร้อนกลายเป็นปัญหาอย่างรากลึกฤดูหนาวของพวกเขานั้นสั้นลงกว่าปกติถึง6สัปดาห์บริเวณพื้นทะเลปกคลุมด้วยน้ำแข็งก็หดเล็กกว่า1ใน3เมื่อเทียบกับทศวรรษที่ผ่านมาและนักอุตุนิยมวิทยาก็ชี้ว่าช่วงเวลา10ปีที่ผ่านมาภาวะภูมิอากาศโดยรอบขั้วโลกเหนือเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลกชาวอินูอิตซึ่งคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตตามวิถีบรรพบุรุษให้มาแต่ตอนนี้ทักษะและประสบการณ์ที่ฝึกฝนเรียนรู้จากรุ่นปู่สู่รุ่นพ่ออาจจะไม่ได้ใช้แล้วกับสถานการณ์ปัจจุบันเพราะตอนนี้วิถีชีวิตของพวกเขาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับในอดีตชาวอินูอิตซื้ออาหารแช่แข็งจากร้านค้ามากินแทนการออกไปล่าสัตว์เพราะมันง่ายและปลอดภัยกว่าและนั่นก็เป็นผลกระทบโดยตรงจากภาวะโลกร้อนพื้นผิวน้ำแข็งที่เคยแข็งแกร่งกลับเปราะบางจนทำให้การออกไปล่าสัตว์มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นและอันตรายมากขึ้นพวกเขาจึงต้องซื้ออาหารมาเก็บกักตุนแทนและโดยปกติแล้วเมื่อถึงฤดูหนาวชาวเอสกิโมจะมีโปรแกรมสอนเด็กๆให้เรียนรู้วิถีชีวิตในการล่าสัตว์การตกปลาในหลุมน้ำแข็งกลางอ่าวซึ่งเป็นทักษะและประสบการณ์ที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นแต่บางปีที่อากาศอุ่นแผ่นน้ำแข็งบางเปราะการเดินทางออกไปล่าสัตว์หรือตกปลาก็เสี่ยงอันตรายจนทำให้การเรียนรู้วิถีชีวิตนี้ในบางปีต้องยกเลิกไปเพราะไม่รู้ว่าแผ่นน้ำแข็งจะแตกหรือละลายเมื่อไหร่ถ้าขี่สโนว์โมบายหรือล้อเลื่อนผ่านจุดอันตรายดังกล่าวมันก็อาจจะตกลงไปในทะเลที่เย็นเยือกโอกาสรอดแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศจึงมีผลต่อภูมิปัญญาและองค์ความรู้ของชาวเอสกิโมที่สั่งสมมาอย่างยาวนานอาจถึงการเสื่อมสลายหายไปแล้วก็ได้และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับสภาวะโลกร้อนที่กำลังส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคนก็คอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราววิถีชีวิตจากรุ่นสู่รุ่นของชาวเอสกิโมหรือชาวอินูอิตที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับน้ำแข็งมามากกว่า 8,000 ปีแล้วหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกสตอรี่ถ้าหากข้อมูลที่เราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อเมริกาเหนือนั้นมันก็ใหญ่เหมือนกัน ใหญ่เป็นอันดับสามรองจากทวีปแอฟริกา คริสโตเฟอร์โคลัมบัสนั้นก็เดินเรือเข้ามาแล้วเข้าใจว่าเอเชีย อเมริโกเวสปูชีเป็นชาวอิตาเลียน ผู้ค้นพบว่าเป็นโลกใหม่ เรียกว่าอเมริกา อยู่ซีกโลกเหนืออากาศหนาวเย็น แบ่งเป็นสองส่วนนะ ลาตินและแองโกล กั้นโดยริโอแกรนด์ แบ่งแดนเป็นเหนือและกลาง โวโวโว เทือกเขาที่สำคัญนั้นชื่อว่าร็อกกี้ไง มีแม่น้ำหลายสายซึ่งเหมาะแก่การเพาะปลูก แม่น้ำมิสซูรีและก็มิสซิสซิปปีนั้นยาวที่สุด จำไว้ อเมริโกเวสปูชีเป็นชาวอิตาเลียน ผู้ค้นพบว่าเป็นโลกใหม่ เรียกว่าอเมริกา อยู่ซีกโลกเหนืออากาศหนาวเย็น แบ่งเป็นสองส่วนนะ ลาตินและแองโก กันด้วยรีโอแกนแบ่งแดนเป็นเหนือและกลางโวโวโวเอาไงกันดีล่ะกับเชื้อชาติเอาไงกันดีล่ะกับสีผิวไม่ทำให้ใจมันต้องคิดหนักอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นพวกเลือดผสมแบ่งและสามกลุ่มคือมูเลสโตและเมติโซเหลือกลุ่มสุดท้ายเราเลือกแซมโปช่างจำง่ายง่ายจริงๆเรียกว่าอเมริกา อยู่ซีกโลกเหนืออากาศหนาวเย็น แบ่งเป็นสองส่วนนะลาตินและแองโกกันโดยรีโอแกนแบ่งแดนเป็นเหนือและกลางโวโวโวเอาไงกันดีล่ะกับเชื้อชาติเอาไงกันดีล่ะกับสีผิวไม่ทำให้ใจมันต้องคิดหนักอยู่ด้วยกันอย่างลมเย็นพวกเลือดผสมแบ่งในสามกลุ่มคือมูเลสโตและเมติโซเหลือกลุ่มสุดท้ายเราเรียกแซมโปท่องจำได้จนขึ้นใจ
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อน
งานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน เหตุเนื่องมาจากเป็นการประท้วงทางการเมืองที่เกิดจากพระราชบัญญัติใบชาของรัฐสภาบริเตนใหญ่ เฟเดริก นอตเอิร์ลที่2แห่งกิลฟอร์ด และเหล่าสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิได้ออกพระราชบัญญัติฉบับใหม่ในปีคริสตศักราช 1773 คือพระราชบัญญัติใบชา ซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาตในวันที่ 10 พฤษภาคม ปีคริสตศักราช 1773 และมีผลบังคับใช้ในวันเดียวกัน ซึ่งพระราชบัญญัตินี้ไม่ได้ทำมาเพื่อเพิ่มภาษีจากอาณานิคมเหมือนเดิม แต่แท้จริงแล้ว คือการพยายามช่วยเหลือบริษัทการค้าใหญ่ที่สุดของอังกฤษ นั่นคือบริษัทอินเดียตะวันออก บริษัทอินเดียตะวันออกมีสัญญาขายชาให้กับกรุงลอนดอนเท่านั้น ซึ่งพ่อค้าคนกลางจะนำชาที่ซื้อจากบริษัทอินเดียตะวันออกมาขายปลีกในอเมริกา ถึงแม้ว่าพระราชบัญญัติทาวเชนจะยกเลิกจัดเก็บภาษีสินค้าอื่นๆ แต่ว่าภาษีชานั้นยังคงอยู่ ทำให้ชาวอาณานิคมลักลอบซื้อชาหนีภาษีกว่า 400,000 กิโลกรัมต่อปี ปีคริสตศักราช 1773 บริษัทอินเดียตะวันออกใกล้จะล้มละลายเต็มที เพราะต้องจ่ายภาษีที่ค้างรัฐบาลถึง 400,000 ปอนด์ต่อปี รวมไปถึงสงครามในอินเดียทำให้รายได้ของบริษัทในอินเดียต้องลดลงไปด้วย ทำให้บริษัทมีชาค้างสต็อกถึง 17 ล้านปอนด์และขายไม่ออก ลอร์ดนอตและรัฐบาลจึงช่วยแก้วิกฤตให้กับบริษัทอินเดียตะวันออก โดยการยอมให้บริษัทอินเดียตะวันออกสามารถนำชาที่ค้างอยู่ ไประบายที่อาณานิคมทั้ง 13 โดยไม่ต้องผ่านอังกฤษก่อน และที่สำคัญไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าทำให้ชาของบริษัทอินเดียตะวันออก ถูกกว่าพ่อค้ารายอื่นอย่างมาก และอังกฤษหวังว่าจะสามารถกีดกันพ่อค้ารายอื่นได้ แต่สิ่งที่ชาวอาณานิคมมองกลับกลายเป็นว่ารัฐบาลอังกฤษเปิดโอกาสให้บริษัทอินเดียตะวันออกผูกขาดการค้าชากับอาณานิคมทั้ง 13 เท่านั้น หลังจากพระราชบัญญัติมีผลบังคับใช้ บริษัทอินเดียตะวันออกจึงส่งชามูลค่ากว่าครึ่งล้านปอนด์ไปยังตัวแทนจำหน่ายในอาณานิคมต่างๆ แต่เมื่อเรือขนใบชาไปเทียบฝั่ง ก็ขายไม่ออกเนื่องจากชาวอาณานิคมพากันต่อต้านไม่ยอมซื้อชาจากบริษัทอินเดียตะวันออก บางแห่งยังมีการข่มขู่ตัวแทนจัดจำหน่าย และบังคับให้ลาออกจากงานอีกด้วย ซึ่งความวุ่นวายในท่าเรือต่างๆ ก็ทำได้แค่ประท้วงไม่ซื้อชา แต่ที่บอสตันเรียกได้ว่าเป็นคนละเรื่องเลยทีเดียว และนี่จะกลายเป็นเหตุการณ์ที่อังกฤษหมดความอดทนกับความขัดแย้งในครั้งนี้ อาณานิคมแมสซาชูเซตส์ที่อ่าวบอสตัน เรือขนใบชานามว่าดาร์ตเมาของบริษัทอินเดียตะวันออก ยังคงจอดเทียบท่าตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1773 แม้จะมีการประท้วงโดยกลุ่มประท้วงซึ่งนำโดยซามูเอล อดัม ไม่ต้องการให้ใบชาเหล่านั้นขึ้นบก แต่ข้าหลวงประจำแมสซาชูเซตส์โทมัส ฮัชชิน ยังคงยืนกรานให้เรืออยู่ที่ท่าเรือบอสตัน แต่ไม่ให้นำใบชาขึ้นฝั่ง ความตึงเครียดดำเนินอยู่นาน เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงวันที่ 16 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1773 กลุ่มผู้ประท้วงเริ่มจะหมดความอดทน กลุ่มผู้ประท้วงได้ออกจากที่ชุมนุม และเตรียมการสำหรับงานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน กลุ่มผู้ประท้วงได้ทำการแต่งตัวเลียนแบบนักรบพื้นเมืองของชาวอเมริกัน ในช่วงเย็นของวันนั้น กลุ่มผู้ประท้วง 130 คนบุกขึ้นเรือดาร์ตเมาในชุดของนักรบอินเดียแดง พวกเขาโยนหีบที่บรรจุชา ทิ้งลงอ่าวบอสตันอย่างสาแก่ใจ โดยมีพลเมืองแห่งบอสตันส่งเสียงเชียร์ด้วยความสะใจ ผ่านไป 3 ชั่วโมง ชากว่า 342 หีบ ถูกทิ้งลงในน้ำซึ่งตีมูลค่าได้ถึง 75,000 ดอลลาร์ เหตุการณ์นี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ งานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน อังกฤษตกใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างมาก เพราะครั้งนี้ประชาชนบอสตัน สร้างความเสียหายแก่บริษัทอินเดียตะวันออก และอังกฤษเป็นอย่างมาก และมองว่าชาวอาณานิคมเริ่มเหิมเกริม และไม่เกรงอำนาจของประเทศแม่อย่างอังกฤษ เพื่อไม่ให้อาณานิคมแห่งอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่าง รัฐบาลอังกฤษจึงได้ออกพระราชบัญญัติ ในปีคริสตศักราช 1774 รัฐบาลอังกฤษตอบสนองด้วยการตรากฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติเหลือทน ซึ่งให้การปกครองตนเองในแมสซาชูเซตส์สิ้นสุดลง และเลิกการค้าในบอสตัน นอกเหนือไปจากบทบัญญัติอื่นๆ พลเมืองทั่วทั้ง 13 อาณานิคม ตอบโต้พระราชบัญญัติดังกล่าว โดยการประท้วงหนักขึ้น และเรียกประชุมใหญ่ประจำทวีปครั้งที่ 1 ซึ่งมีมติให้ถวายฎีกา ต่อพระมหากษัตริย์อังกฤษให้ทรงยกเลิกพระราชบัญญัติ และไกล่เกลี่ยการต่อต้านพระราชบัญญัติเหล่านั้น ทว่าวิกฤตในครั้งนี้ยากที่จะยุติ จึงนำไปสู่สงครามปฏิวัติอเมริกาในปีคริสตศักราช 1775 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
6 สิงหาคมของทุกปี ญี่ปุ่นจะจัดงานรำลึกเหตุการณ์โศกนาฏกรรม ที่ถูกกองทัพสหรัฐโจมตีด้วยระเบิดปรมาณูในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2 ซึ่งปีนี้ครบรอบ 75 ปี โดยพิธีรำลึกนี้จะถูกจัดขึ้นที่สวนอนุสรณ์สันติภาพ เมืองฮิโรชิมา ใกล้กับจุดที่เคยถูกทิ้งระเบิด โดยมีครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้รอดชีวิตจากเหตุทิ้งระเบิดปรมาณูเข้าร่วมงานหลายหมื่นคน พร้อมตัวแทนจาก 90 ประเทศและภูมิภาค ย้อนเวลากลับไปในอดีตกับฝันร้ายที่ชาวญี่ปุ่นต้องเผชิญ 6 สิงหาคมปี 1945 เวลา 8:15 น.ตามเวลาท้องถิ่น เครื่องบินทิ้งระเบิดของสหรัฐนำระเบิดปรมาณูยูเรเนียมที่มีชื่อรหัสว่า Little Boy ไปทิ้งในฮิโรชิมา ระเบิดปรมาณูยูเรเนียมมีน้ำหนักราว 4.4 ตัน แต่กลับมีความรุนแรงพอๆกับ TNT ถึง 16,000 ตัน สร้างความเสียหายทำลายล้าง แผ่รัศมีออกไปในพื้นที่รอบๆ จนราบเป็นหน้ากลอง ฆ่าชีวิตผู้คนราว 140,000 คน บาดเจ็บ 35,000 คน อีก 60,000 คนต้องทนทุกข์ทรมานจากรังสีและเสียชีวิตในปีเดียวกัน 3 วันถัดมา 9 สิงหาคมปี 1945 ระเบิดปรมาณูอีกลูกถูกทิ้งในนางาซากิ ทำให้ญี่ปุ่นยกธงขาวประกาศยอมแพ้ และเป็นจุดสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง จากวันนั้นจนถึงวันนี้แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า 75 ปี นักประวัติศาสตร์และความคิดทางการเมืองของประชาคมระหว่างประเทศ ต่างแนะให้ญี่ปุ่นมองตัวเอง ไม่ใช่เพียงฐานะเหยื่อเหตุระเบิด แต่ให้มองว่าญี่ปุ่นเองคือผู้จุดชนวนก่อให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว โดยทหารญี่ปุ่นก่อเหตุเข้ายึดครองพื้นที่หลายส่วนของเอเชียอย่างไร้ความปราณี ทั้งก่อนและระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สร้างความทุกข์ทรมานและฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์นับแสน จึงเกิดการแก้แค้นเอาคืน เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงความโหดร้ายของสงครามที่คนทั้งโลกต่างจดจำไปอีกนานแสนนาน โดยหากจัดอันดับความรุนแรง เหตุระเบิดเมืองฮิโรชิมาและนางาซากิของญี่ปุ่นในปี 1945 ถือว่ารุนแรงเป็นอันดับ 1 และ 2 ของโลก ส่วนเหตุระเบิดล่าสุดในเมืองเบรุต ประเทศเลบานอนเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมที่ผ่านมา นับเป็นความรุนแรงอันดับ 3 ของโลก อาริรัตน์ เล็กจุฬา และทีมข่าว News One รายงาน
น้อง